เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลงสี background ครับผมก็จะเป็นเฉดเทาเนี่ยแหละแต่วันนี้เราจะไม่ได้ใช้สีเทาแบบที่เราเคยใช้มาก่อนนะครับผมนี่ฮะยี่ห้อนี้เลยนะครับผมทนกระแสไม่ไหวนะครับผมรีวิวเพียบเลยนะครับในกลุ่มหรือช่างสักแนวหน้าในประเทศก็ใช้กันเยอะมากทนกระแสไม่ไหวจริงๆเลยต้องจัดมาลองสักชุดหนึ่งนะครับนี่ก็เพิ่งมาถึงเลยนี่ก็จะมี4เฉดแบบนี้นะครับผมก็เป็นของผมไม่รู้ว่ายี่ห้อเขาคือเกวอตหรือว่า23อิงนะและนี่ก็จะเป็นเฉดนี้นะ1 2 3 4นะก็จะมาลองครั้งแรกให้ดูพร้อมกันเลยคือครั้งแรกจริงๆนี่ฝายังไม่ได้แกะเลยนะนี่นะครับฝายังไม่ได้แกะเลยนะ ไม่รู้ว่าลูกค้าสมัครใจหรือเปล่า <laughs> ก็คือครั้งแรกจริงๆครับผมมาดูกันว่าจะออกมาเหมือนที่รีวิวเขาทำหรือเปล่าของเขาทำออกมานี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนี่ของเขาจะตอนที่สักสีจะออกแดงๆช้ำๆอย่างนี้นี่แล้วตอนที่ลอกออกมาเทาแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูของเราว่าเราจะทำได้เปล่าเพราะว่าผมอะถนัดใช้สีเทามากกว่านะแล้วพอวันนี้ได้มาใช้เป็นเฉดน้ำนะมันเป็นน้ำนะเอาหน้าผสมมามันค่อนข้างเหลวเลยอะเป็นน้ำเลยอะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยตั้งแต่แกะเลยแล้วก็ให้ดูจริงๆว่าใช้แล้วออกมาจะเป็นยังไงนะครับผมเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมไม่ได้รีวิวเพราะว่าโดนจ้างนะคือทนกระแสของความนิยมในสมัยนี้ไม่ไหวนะผมก็เลยลองดูเลย4ขวดนี้เซตนี้4ออนราคาน่าจะอยู่ประมาณ 4,000 หรือเกือบ 4,000 เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย
We froze, cold night and the winter how cold. Sorry that I fall away sometimes. Sorry that I fall away sometimes. Yeah, yeah. The end. About to end it all on the weekend.
เนี่ย แกะมา10 นาทีแล้วเนี่ยเจมส์ช่วยแกะหน่อยนี้ เอาไม้แกะ เนี่ยถ้าไม่มีมือจะทำยังไงเนี่ย ต้องปิดร้านแล้วมั้ง มึงมันเก่งซะแล้ว เก่งไม่ได้ บอกว่า ใหม่จริงก็บอกว่าเพิ่งใช้ครั้งแรกจริงๆยังแกะกันให้ดูเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเฉดเข้มสุดนะมันเป็นเลข1เอาไว้ขวาสุดนะครับ แต่ก็จะเอา dynamic ของเราใส่ไปด้วยเพราะว่า เผื่อมันไม่ชัวร์เผื่อมันแบบมันอาจจะดำหรือดำน้อยหรือดำมากกว่าก็จะใช้ dynamic ควบคู่ไปด้วยแต่จะลองแบบไม่ใช้ก่อนอันนี้เฉดที่1ครับ นะครับเฉด1ดำสุดคือ1ที่เห็นสีเขียวที่เห็นแก้วสีเขียวนี่เมื่อกี้เราสักสีเขียวกันไปแล้วนะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนทำเงา ก็เลยถ่ายให้ดู เพราะมันใหม่จริงของมันเพิ่งมาถึงเลย จริงๆไม่ต้องเทหมดไม่ต้องเทเต็มก็ได้ <laughs> ข้อดีอย่างหนึ่งนะ ถ้ามันพูดถึงว่ามันไม่ต้องเทเต็มฝาก็ได้อะเหมือนแบบเราจะใช้แค่ไหนเราก็เทแค่นั้นเพราะว่าเขาผสมมา เท่ากันอยู่แล้ว3 4แต่ดูดำสุดของเขามันเหมือน อาจจะไม่ดำเท่าไดนามิกเรา ต้องลองดู นี่ก็คือบางสุด คือถ้าสลับฝากันเนี่ยงงเลยไม่รู้เรื่องเลยแม่งสีเดียวกันเลยใกล้เคียงกันก็เหมือนตอนเราทำผสมเงาแหละถึงจะหยด2หยดยังไงมันก็ดำอยู่แล้วใช่ป่ะนี่เป็น Dynamic TBK ของเรานะ ดูว่าเหนียวเหนียวข้นๆกว่านะ ผมจะลองเป็นเข็ม35ก่อนนะอันนี้เป็นเบอร์13 M โค้ง 0.35 ของควาดอนนะ ปกติแล้วถ้าลงสีผมจะใช้เบอร์35หัว12นะแต่ถ้าเกิดทำเงาปกติที่ใช้น้ำเกลือผมจะใช้เป็น 0.30 หัว10นะแต่นี่เราจะลองหัว12 0.35 กันก่อนเพราะว่าจากที่ดูรีวิวอ่ะเขาเน้นอัดให้แน่นเลยแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าลอกมามันจะเป็นเฉดที่เขารีวิวกันเลยนะก็เดี๋ยวเราลองแบบอัดแน่นๆดูก่อนแล้วถ้าไม่โอเคเดี๋ยวลองใช้30แบบปัดฟุ้งๆอีกทีมาลองกันเลย เรามาเริ่มเฉดที่อ่อนที่สุดก่อนเลยครับ เบอร์4ของเขานะครับผม
อันนี้คือติดเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้แบบ ไม่ได้หวังผลมาก นี่คือ feel ผมว่าก็เหมือนทำเงานะผมว่าน่าจะเดี๋ยวลองหยิบเบอร์
น่าจะเข้ามือ
30มาใช้แต่ว่าก็ทำได้ก็ลอง35ไปก่อน
ผมชอบอัดแบบแน่นๆอย่างนั้นนะอันนี้มันน่าจะใช้ได้นะน่าจะเข้ามือ
ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น30ดูอีกทีนะเพราะว่าเบอร์35รู้สึกว่ามันจะแบบเหมือน feel ตอนทำเงาเลยตอนทำเงาก็คือถ้าใช้35มันก็จะแบบไม่ค่อยนวลจะเป็นเม็ด นะนี่เดี๋ยวลองปั่น30ทับเข้าไปอีกที Feel เดียวกันเลยครับ feel เดียวกับผสมน้ำเกลือเลยครับอันนี้เฉดบางที่สุดของเขาสำหรับผมก็ยังถือว่าเข้มอยู่นะเข้มเหมือนประมาณว่าถ้าผมผสมน้ำเกลือเต็มฝาไซส์ใหญ่นะก็จะใช้หมึกอยู่ประมาณ10หยดได้เลยเฉดบางที่สุดของผมผมใช้ประมาณ 1-2 หยดเองอะแต่นี่มันแบบมันค่อนข้างเข้มเลยเขาคงให้เราอัดให้มันแน่นจริงๆอะแหละแล้วก็ลอกมามันก็จะคงจะชัวร์แบบว่าเป็นเทาเลยนะ ส่วนตัวผมว่าก็เหมือนผสมเองเลยอะนะแต่ว่ามันจะได้ความสม่ำเสมอถ้าเกิดสมมุติเราต่องานครั้งต่อๆไปอย่างเงี้ยเราก็จะผสมไม่เพี้ยนใช่ป่ะเพราะว่าเขาผสมมาตายตัวอยู่แล้วแต่ปกติเวลาผมผสมน้ำเกลือผมก็ผสมตายตัวอยู่แล้วเป็นนับหยดอยู่แล้วฝาก็ใช้ไซส์เดิม นะ ก็จะ ออกเข้มๆหน่อย ลองดูเฉดที่2นะว่าจะดันและกลมกลืนได้เลยไหม ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะ1กับ2เขาน่าจะทำมาเผื่อแบบเลือกใช้ตามสภาพผิวของลูกค้า ก็ถือว่าเกลี่ยง่ายเลย เดี๋ยวมาดันเฉดที่3ตรงโคนหน่อย Feel เดียวกันกับน้ำเกลือนะถ้าเกิดว่าใครใช้3035อยู่ผมว่าแนะนำไม่ใช้30ถ้าใช้30ลงเงาอยู่แล้วแล้วมันออกมาดีสำหรับตัวเองอ่ะก็ให้ใช้30สำหรับหมึกที่เขาผสมมายี่ห้อนี้นะครับก็ถือว่าทำงานง่ายนะครับผม แต่ถ้าเกิดผมผสมเองผมก็จะให้มันบางกว่านี้หน่อยนะความต้องการตอนที่สักนะบางทีก็ยังคาดคะเนไม่ถูกนะว่ามันจะลอกออกมาแล้วมันจะแบบตามความต้องการมากแค่ไหนแต่ตอนที่สักอะตอนที่เราสักเลยเนี่ยสักเพิ่งเสร็จเนี่ยผมอยากให้มันบางกว่านี้แต่อันนี้มันอาจจะเป็นเฉดที่บังคับมาแล้วว่าพอลอกมาแล้วมันคือบางเลย สำหรับคนที่ชอบอัดแน่นๆนะผมว่าดีเลยเพราะว่ามันชัวร์แล้วเราผสมเองมันก็อาจจะไม่ได้แบบเดิมทุกรอบใช่ไหม feel เดียวกับน้ำเกลือเลยนะครับ ถ้าเป็น เนี่ยเฉดบางของผมก็จะอยู่ประมาณ10หยดถ้าผมผสมเองนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ทำเงาเท่าไหร่ส่วนมากจะใช้เป็นสีเทา สำหรับคนใจเย็นๆหน่อยก็ถือว่า เหมาะเลยครับ แล้วไม่ต้องผสมเอง เนี่ยใช้เฉดที่2ครับผม ค่อยๆไล่ขึ้นมา เฉดเขาทำมาแบบกระโดดแบบกำลังพอดีอ่ะถ้าสมมุติเราผสมเองใช่ไหมหลายๆฝาสมมุติเราผสมแบบ 4-5 ฝาอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะตัดสินใจผิดไปเลือกเฉดที่แบบมันเข้มเกินไปหรือว่ามันอ่อนเกินไปต่อการต่อเฉดอย่างเงี้ยถ้าสมมุติเราเลือกเข้มเกินไปนะจากจุ่มฝาที่1เราไปจุ่มฝาที่3อ่ะหรือไม่ก็ฝาที่2เราผสมเข้มกว่าที่มันเหมาะสมอ่ะเนี่ยพอมันกลืนเข้าเฉดที่1อ่ะมันก็จะแบบดำเกินไปและเห็นว่ามันเป็นแบบระดับของสีที่ชัดเจนเกินไปแต่นี่เขาแบบเขาคำนวณมาแบบแม่นพอสมควรคือเอา2ไปกลืน1ก็คือกลืนได้แค่ระดับหนึ่งอ่ะแต่ทำให้แบบว่าดำจนเข้มไปเลยไม่ได้ทั้งที่แบบว่าย้ำไปเยอะแล้วก็แบบไม่ดำเกินไปเหมือนที่แบบถ้าเราผสมเองแบบไม่ชำนาญเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะลองเฉดสุดท้ายเฉดที่4เข้มที่สุดของเขาดูนะว่ามันจะกระโดดจากเฉดที่2เยอะไหมโดยที่ไม่ได้ถามความสมัครใจลูกค้าอะไรเลย นี่นะเฉดดำสุดของเขานะ ดำไหมก็ตัดสินใจเอาเองนะผมไม่อยากพูดว่าดำหรือว่าดำกว่าหรือดำน้อยกว่ายี่ห้อไหนๆนะครับผมไม่ได้มีใครจ่ายนะครับผมคลิปนี้ ให้ความรู้สำหรับอุปกรณ์หรือว่าอุปกรณ์ที่ได้รับความนิยมในตอนนี้นะก็มาลองรีวิวให้ดูสำหรับคนที่เห็นแต่รีวิวแต่ยังไม่เห็นคนทำงานจริงๆนะวันนี้ก็มาทำให้ดูนี่นะเฉดก็จะประมาณนี้ถ้าแบบจากใจผมเลยอ่ะผมอยากให้มันอ่อนกว่านี้แต่เนี่ยเขาคงคิดมาว่าพอมันลอกมาแล้วมันเทาแน่แล้วมันก็คือเรื่องจริงอ่ะถ้าเกิดว่าเราบังคับใจเราได้อ่ะให้ไม่ได้ใช้เฉดที่มันอ่อนเกินไปอ่ะแล้วอัดให้มันแน่นให้มันเนียนเลยอ่ะลอกออกมามันก็คงสม่ำเสมอใช่ไหมแต่ว่าใจเราตอนสักอ่ะเราก็อยากสักให้มันแบบออกมาประทับใจตรงหน้างานมันเลยกลายเป็นว่าตอนลอกออกมาแล้วเฉดมันเพี้ยนไปหมดแบบว่าบางก็บางเกินไปเข้มก็เข้มเกินไปแต่นี่เดี๋ยวเราต้องมาดูตอนลอกอีกทีเดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นรูปตอนลอกให้อีกทีเดี๋ยวจะทำให้ดูไปเรื่อยๆถึงตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งนะ นะแล้วก็ปั่นให้เข้มเลยนะเอาชัวร์แบบว่าแน่นๆแล้วมาดูตอนลอกกันอีกที นี่เดี๋ยวเราขยับไปเฉดที่3เลยนะ เฉด1และเฉด3เลย ดูว่ามันกระโดด เหมือนเฉด2ไหม เฮ้ยมันก็ได้อะไม่เหนื่อยด้วยไม่ต้องมาแบบไล่ทุกเฉด คุมน้ำหนักมือเอาหน่อย ได้เลยไม่เหนื่อยด้วยไม่เสียเวลา
ก่อนก่อน
แต่แค่ต้องแบบ พอมีประสบการณ์หน่อยชำนาญนิดนึง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระโดดเกินไป ได้ฮะ เข้ามาเฉดที่4เลยครับเฉดที่4เฉดที่เข้มที่สุด
ก็บอกแล้วว่าให้ลองเขียนก่อน เขียนไม่ได้แล้วเขียนดู อะไรอะไร เก้า แล้วก็อะไร 9 โมง9 โมงแล้ว9 โมงแล้วเดียว
เดิมครับพอผม1ปุ๊บผม3ต่อเลยผมว่า2มันยังใกล้กันเกินไปแต่ว่าหลายๆคนที่ยังไม่ชำนาญมากผมก็อยากแนะนำให้ใช้1 2ไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ากะไม่ถูกมันก็จะกลายเป็นยิ่งดำก็จะยิ่งดันขึ้นไปข้างบนยิ่งดันขึ้นไปก็จะทีนี้ก็จะไม่มีระดับดำอย่างเดียว นี่ลองดำ Dynamic ของเราบ้างครับนี่ดำ pure เลยนะ Dynamic ล้วนๆ Dynamic TBK อ่ะก็ดูเอาแล้วกันนะดำสุดของ Dynamic แล้วก็ดำสุดของเขาเนี่ยนะ แตกต่างกันหรือไม่แตกต่างกันก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับแต่ที่ผมเห็นเขาใช้กันอ่ะเขาจะใช้เฉดเดียวเต็มๆเลยแต่ผมแบบ อึดอัดอ่ะผมรู้สึกว่ามันแบบไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่ก็เลยไล่ซะหน่อยไล่ให้มีระดับซะหน่อย
We froze, cold night and the winter heart cold. Sorry that I fall away sometimes. Sorry that I fall away sometimes. Yeah, yeah. The end. About to end it all on the weekend. Sorry that I feel that way sometimes. Sorry that I feel that way sometimes. Oh, oh, yeah. You don't really wanna know me. Hanging in the corner with a nosebleed. High on whatever they sold me. That's the old me, yeah. Inside me, inside me.
เนี่ยครับผมก็เป็นผลลัพธ์ของการใช้ครั้งแรกของผมนะครับช่างที่เขาใช้กันอยู่ประจำอาจจะใช้ได้ออกมาดีกว่านี้นะนี่เดี๋ยวมาดูตอนลอกกันอีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็นส่วนของสีเขียวที่เราสักกันไปวันนี้นะครับใครเห็นแล้วดูว่าทำงานง่ายหรือว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงก็ลองไปศึกษาดูนะครับหาซื้อดูก็มีคนจำหน่ายอยู่นะครับก็ลอง search ดูเลยชื่อหมึกนี้นะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าๆต่อๆไปจะมีความรู้อะไรมาแนะนำกันอีกนะครับผมหรือว่าถ้ามีอุปกรณ์ใดๆที่นิยมในปัจจุบันถ้าผมจับต้องได้ผมก็จะจับมารีวิวให้ดูกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Something, something in my mind makes me think that ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.